ยินดีด้วยนะคะกับ Bvlgari ค่ะ และก็น้องลิซ่า blackpink นะคะ จีบสำเร็จจีบติดสักทีค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะทาง EllE Thailand ค่ะ ก็มีการนะคะมาโพสต์เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะลิซ่า blackpink ค่ะ ได้รับเลือกนะคะให้เป็น Brand Ambassador ของแบรนด์ Bvlgari อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เรียกว่าจีบติดสักทีค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีการเชิญน้องลิซ่า blackpink ค่ะ ไปร่วมงานอีเวนต์ของเขานะคะ รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ปีก่อนหน้านี้เนาะ ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะก็เป็นที่ฮือฮานะคะ เธอได้ไปร่วมงานนะคะ แล้วก็มีการถ่ายคลิปโฆษณาด้วยนะคะ เล็กๆเนาะ แล้วก็มีผู้บริหารค่ะเข้ามาอธิบายนะคะถึงนาฬิกาซึ่งตัวนั้นเนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นตัวเรียกว่าตัวท็อปของเขาเลยอะ่ะ ก็ให้น้องลิซ่า blackpink นะคะใส่ร่วมงานนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็จะเห็นน้องลิซ่านะคะมีการใส่อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นข้อมือต่างๆ ก็จะเป็นของ Bvlgari ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็รอลุ้นรอเชียร์อยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะประกาศอย่างเป็นทางการสักทีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่หัวจดเท้าของน้องลิซ่าเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังต่างๆนะคะเอ่อมาจับจองอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเนาะจะเป็นของ Celine อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นกันอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ อันนี้ค่ะ EllE Thailand เขาก็มาประกาศมาแจ้งเหมือนกันนะว่าตอนนี้ค่ะน้องลิซ่า blackpink ค่ะได้รับเลือกนะคะจาก Bvlgari นะคะให้เป็น Brand Ambassador อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็ปรบมือรัวๆค่ะ ให้กับความปังความรวย ความสวยของเธอนะคะ เรียกว่าหัวจดเท้านี่มีแต่แบรนด์ดังทั้งนั้นเลยนะ จับจองนะคะ จับจ้องอยากจะให้เธอนะคะไปเป็น Brand Ambassador ไปเป็น Spokesperson ไปเป็น Presenter เนอะก็อย่างว่าแหละค่ะ พอถือพอใช้พอใส่นะคะ สินค้าก็ขายดิบขายดีนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะเขาประกาศอย่างเป็นทางการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จีบติดสักทีนะคะสงสัยก็คุยกับทาง วาย จี อยู่นานพอสมควรนะกว่าจะลงตัวนะคะ ก็ตอนนี้ลงตัวแล้วนะคะ แอดก็เลยเอามาแจ้งให้ทราบแล้วกันนะคะ เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ยินดีกับน้องลิซ่า blackpink ด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า